แกงส้มปลากด ปลากด เป็นปลาหนังไม่มีเกล็ด มีส่วนหัวค่อนข้างแบนราบ ลำตัวแบนข้างไปทางด้านท้าย ปากกว้าง มีฟันซี่เล็กแหลมชิ้นเป็นแถว หนวดสี่คู่ ครีบหลังและครีบอกเป็นก้านแข็ง หรือเรียกว่าเงี่ยง ในตัวผู้จะมีติ่งเล็กๆที่ช่องก้น อาศัยในแหล่งน้ำจืดและน้ำกร่อย พริกแห้ง ขมิ้น กระเทียม กะปิ เกลือ น้ำเปล่า น้ำมะนาว ปลากด วิธีทำเครื่องแกง นำพริกแห้ง กระเทียม ขมิ้น เกลือ โขลกให้ละเอียด จากนั้นใส่กะปิ โขลกอีกครั้งให้เข้ากัน นำน้ำเปล่าตั้งไฟรอจนเดือด ใส่เครื่องแกงส้ม น้ำมะนาว รอให้น้ำเดือดอีกครั้ง จากนั้นใส่ปลากดหั่นท่อน ปรุงรสเค็มด้วยเกลือ เป็นอันเสร็จ รับประทานควบคู่กับแตงกวา มะเขือ และลูกเนียง เคล็ดลับท้ายครัว เนื่องจากปลากดเป็นปลาสองน้ำ มักมีกลิ่นคาว ควรปรุงรสเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวแทนน้ำมะขาม จะให้รสชาติที่ดีกว่า กลิ่นหอม น่ารับประทาน